ส่วนข่าวนี้นะคะสำหรับพี่น้องประชาชนที่มีความสนใจแล้วก็มีความสามารถทางด้านการเขียนวรรณกรรมนะคะสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรค่ะจัดการประกวดวรรณกรรมรางวัลพานแว่นฟ้าเฉลิมพระเกียรติในโอกาสครบหนึ่งร้อยยี่สิบปีแห่งวันพระราชสมภพรัชกาลที่เจ็ดส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะโดยนายจเรพันธ์เปลืองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรแถลงการจัดการประกวดวรรณกรรมรางวัลพานแว่นฟ้าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีแห่งวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ประเภทกวีนิพนธ์และสารคดีค่ะโดยรางวัลชนะเลิศของแต่ละประเภทนั้นจะได้รับเงินรางวัล สองแสน บาทรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทและรองชนะเลิศอันดับสองได้รับเงินรางวัล หกหมื่น บาทพร้อมกับโล่เกียรติยศและเกียรติบัตรจากประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติด้วย สำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถส่งผลงานทางไปรษณีย์สามารถมาส่งได้ด้วยตัวเองค่ะ งานเผยแพร่ประชาธิปไตยและสภาผู้แทนราษฎรสำนักประชาสัมพันธ์สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรถนนอู่ทองในเขตดุสิตกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ขอวงเล็บมุมสองด้วยนะคะว่าประกวดวรรณกรรมรางวัลพานแว่นฟ้าเฉลิมพระเกียรติโดยเปิดรับผลงานเข้าประกวดตั้งแต่บัดนี้ค่ะไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ตรงของท่าน สอง สี่ สี่ สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สอง ห้า สอง ค่ะ